นักรบแดนใต้ สหายดาวแดง The Southern Thai Revolutionaries ตอนที่ สี่ วาทกรรมเล็กของคนกลุ่มเล็กๆ กับการล้มล้างวาทกรรมหลัก ทุกความคิดสิ่งเล็กๆมีคุณค่า หากร่วมกันยอมได้มาสิ่งยิ่งใหญ่ อานุภาพขึ้นอยู่ความตั้งใจ ใหญ่แค่ไหนก็แพ้ให้พยายาม ลูกกระสุนของเราคือความคิด บรรจุพร้อมเข้าประชิดใจห้าวหาญ ไม่มีท้อเกรงกลัวไฟสงคราม รวมสาบานด้วยชีวิตพ้องมวลชน นะเศร้าเฮอ ด้วยรักและเสรีภาพ ช่วงกลางดึก ณ สวนสันติชัยปราการ สวนสาธารณะริมแม่น้ำเจ้าพระยา คืนนี้เป็นคืนที่มืดและเงียบมากๆ ท้องฟ้าที่เคยมีเครื่องบินมากมายก็ไม่มีให้เห็น จริงด้วยแปงเมือง จากเรื่องที่เธอเล่าให้ฟังอะ ทำให้อดคิดไม่ได้ เมื่อไหร่ เราจะมีคนที่ยอมเสียสละด้วยชีวิต ไม่คิดถึงผลประโยชน์ของตัวเอง คิดแต่อนาคตลูกหลาน และประเทศชาติแบบนี้บ้าง นั่นสินะ แล้วเธอลองดูนักการเมืองไทยสิมารีน It's divide and rule มีแต่ทำให้มนุษย์อ่อนแอ บั่นทอนความสามัคคี เพื่อให้ประชาชนต่อสู้กันเอง When you have political violence, the youth fighting against the youth for the politicians, then I really feel sick. See, I find none of them really do anything good for the people. It's divide and rule. ฉันมีความเห็นตรงกับที่น้าบ๊อบมาเล่กล่าวไว้เลย ฉันมีความเชื่อเสมอว่า เมื่อไหร่ก็ตาม ถึงจุดจุดหนึ่งนะ คนตัวเล็กๆอย่างพวกเรา เมื่อเราพบวิธีการหรือหนทางที่มีจุดประสงค์ร่วมกัน มันก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรๆได้ ฉันเชื่อแบบนี้เสมอ อืม เหมือนกับแนวคิด Little Narratives ของฌอง ฟรองซัว ลีโอตาร์ด นักคิดนักปรัชญาชาวฝรั่งเศส ที่นำเสนอทฤษฎีโพสต์โมเดิร์น และกล่าวถึงเรื่องวาทกรรมเล็กของคนกลุ่มเล็กๆ ที่รวมตัวกันเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์เฉพาะบางอย่าง เพื่อล้มล้างวาทกรรมหลัก อันมีลักษณะปฏิบัติการผูกขาดเชิงจารีต นี่แหละ ตรงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเกิดเธอเลยแปงเมือง ใช่แล้ว ฉันก็ศึกษาเรื่องนี้อยู่เช่นกัน อภิมหาบรรยาย หรือเรื่องเล่าแบบมหากาพย์ เมตาเนเรทีฟ มักตั้งอยู่บนความชอบธรรม ความถูกต้อง และเชื่อตามกันมา เป็นฉันทามติเกมของภาษา สิ่งประดิษฐ์หรือเทคโนโลยี เป็นเพียงเครื่องมือของหน่วยงานเท่านั้น อย่างตอนนี้ เธอจะเห็นเลยว่ามันเป็นช่วงเวลาของการตั้งคำถาม ต่อความเชื่อถือทางวิทยาศาสตร์ ถูกมองว่าเป็นความจริงเพียงหนึ่งเดียว เป็นสิ่งทันสมัย สมัยใหม่ มันถูกทำให้อยู่เหนือกว่า อย่างตัวตนของนักวิทยาศาสตร์ หรือกลุ่มของนักวิทยาศาสตร์ มักได้ชัยชนะและได้รับการยินยอมเสมอ ดังนั้น การเกิดขึ้นของรูปแบบของการยอมรับ ความซับซ้อนของการยอมรับ ความซับซ้อนอันมากมายของเทคโนโลยี ความสำคัญสำหรับการทำความเข้าใจในรูปแบบของความรู้ทางวิทยาศาสตร์ในสังคมช่วงท้ายของศตวรรษที่ ยี่สิบ ถูกกำหนดให้เป็นกฎต่อการอ้างอิงต่อเรื่องเล่าแบบมหากาพย์ ซึ่งเรื่องเล่านอกเหนือจากนั้น เป็นสิ่งที่อยู่นอกความถูกต้อง นอกจากรูปความรู้ของตัวเอง อีกทั้ง ถูกใช้ไปในทาง ความผูกพันทางสังคม โดยการเมือง และบางสิ่งที่ผิดจริยธรรม หรือปัญหาเกี่ยวกับสถาบันการศึกษา อาจใกล้ถึงจุดสิ้นสุดหรือไม่ ซึ่งนี่คือตัวอย่างของการสูญสิ้นศรัทธา ในเรื่องเล่าแบบมหากาพย์ Meta Narratives คำว่าเรื่องเล่าแบบมหากาพย์ เป็นเรื่องเล่าที่มีโลกทัศน์แบบครอบจักรวาล อธิบายทุกสิ่งทุกอย่าง รวมทั้งพยายามลดทอนเรื่องเล่าวาทกรรมหลัก ระดับจุลภาค หรือ Little Narratives ให้เข้ามาอยู่ในกรอบ อยู่ภายใต้ความจริงเพียงหนึ่งเดียว และทฤษฎีระบบ Systems Theory ได้พยายามอธิบายความรู้ทางเทคโนโลยี แต่ก็ไม่ทำให้ผู้คนได้เข้าใจโลกอย่างแท้จริง เพราะความเชื่อที่ว่า มนุษย์เป็นส่วนหนึ่งของระบบที่เรารู้จักได้ ทำนายได้ เป็นทฤษฎีของยุคสมัยใหม่ เมื่อถึงยุคของ Postmodern ทุกอย่างก็เสื่อมพลังลง เพราะยิ่งเรารู้เรื่องของสังคมมาก ก็จะยิ่งพบความไม่แน่นอนมากขึ้นเรื่อยๆตามมา อิทธิพลของ Meta Narratives คือความคิดที่ว่า ความรู้เกิดขึ้นเพื่อประโยชน์ของตัวมันเอง ซึ่งเป็นแบบอย่างของอุดมคตินิยมในเยอรมัน และความคิดที่ว่าความรู้ถูกสร้างขึ้นสำหรับคนที่ต้องการแสวงหาการปล่อยเป็นอิสระ ในทางกลับกัน สำหรับสภาวะหลังสมัยใหม่ หมายความว่าจุดหมายของความรู้เหล่านี้ ได้รับการต่อกร ในยุคที่คอมพิวเตอร์ถูกมองว่ามีความซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ กับความเป็นปัจเจกของมนุษย์ เหตุนี้ ความรู้หรือวิทยาศาสตร์กลายมาเป็นสิ่งไกลห่าง ก่อนสูญสิ้นความศรัทธาทั้งหมด Meta Narratives ควรได้รับการแก้ไขต่อสิ่งซ่อนเร้นหลังจากนี้ ระบบคุณค่าของลีโอทาร์ดเองก็เน้นความหลากหลาย เช่น ชื่นชมความแตกต่างที่ทวีคูณ การแสวงหาสิ่งที่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไร ด้วยวิธีที่เรียกว่า Paralogy ซึ่งหมายถึงรูปแบบการใช้เหตุผลที่ลบล้างกฎเกณฑ์เดิม หรือสร้างขึ้นมาใหม่ และการเปลี่ยนแปลงความคิด ให้ทันยุคสมัย ต่อสิ่งที่กำลังก้าวเข้ามา อืม โลกในยุคหลังสมัยใหม่ ไม่เชื่อเรื่องเล่าก่อนหน้า เพราะด้วยการสื่อสารที่รวดเร็วและเข้าถึงได้ไวกว่า ทำให้ผู้คนค้นพบข้อมูลใหม่ และหักล้างสิ่งเก่าที่เคยรับรู้มา เดิมรัฐหรือผู้มีอำนาจปกครอง จะใช้เรื่องเล่าเพื่อการควบคุมประชาชน เรื่องเล่าจึงเป็นเทคนิคของรัฐเสมอมา แต่ด้วยเวลานี้ ทุกคนต่างมีมือถืออยู่ในมือ มีอินเทอร์เน็ตอยู่ในบ้าน เรื่องเล่าอันยิ่งใหญ่ ก็ถึงจุดสั่นคลอน และอาจจบสิ้นอีกไม่นาน ช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ สภาวะหลังสมัยใหม่ คือการไม่เชื่อถือความรู้ก่อนหน้าอีกต่อไป เพราะมันเป็นแบบเกมของภาษา ที่มีการพูดเกินเลยความจริง ลีโอตาร์ดจึงได้เสนอความคิดหลักไว้แบบนี้ หนึ่ง สภาวะหลังสมัยใหม่ คือความรู้เดิมหมดความชอบธรรม และไม่เชื่อถืออีกต่อไป สอง ความชอบธรรมของความรู้ เช่นความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ถูกหักล้างจากการค้นพบทฤษฎีใหม่ๆ สาม ความหลากเลื่อน การรับรู้ในสัญญาและความหมายที่มีความแตกต่าง เพื่อช่วยให้เข้าใจได้ รวมถึงการผลิตลักษณะที่แตกต่างกัน หรือหลักในการตัดสิน สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ต่างกันในแต่ละกติกา สี่ ศาสตร์แห่งเทคโนโลยี ที่เข้ามาปล้นภาวะความไม่เป็นมนุษย์ ห้า เกมของภาษา คือคำพูดที่นำมาใช้เป็นเครื่องมือเพื่อหวังผลประโยชน์ต่างๆ อันเป็นผลมาจากสภาพการหลังสมัยใหม่ ช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าหกศูนย์ ถึง เจ็ดสิบ ที่ผู้คนเริ่มเสื่อมศรัทธากับระบบความเป็นสมัยใหม่ต่างๆ เช่นระบบอุตสาหกรรม ระบบทุนนิยม ที่มุ่งเน้นแต่หวังผลกำไร โดยไม่คำนึงถึงผลเสีย หรือความรับผิดชอบต่างๆ เช่นการรุกล้ำเอาประโยชน์จากพื้นที่ธรรมชาติมากเกินไป จนเกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมตามมา หรือปัญหาทางสังคมและการเมือง ในหนังสือของจอห์นแลด เรื่องแนวคิดร่วมสมัยที่สำคัญทั้ง ห้าสิบ คน จากโครงสร้างนิยมไปจนถึงแนวคิดหลังสมัยใหม่ กล่าวว่า ลีโอตาร์ดได้แสดงถึงการไม่อิงในปรัชญาของมาร์กซิส ซึ่งเขามองว่าเป็นลัทธิเผด็จการอำนาจนิยม โดยการกำหนดเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ คำว่าเผด็จการก็มีบริบทต่างกันอยู่นะแปงเมือง ใช่ เช่นนักการเมือง พูดถึงรัฐบาลว่าเป็นเผด็จการ และเรียกกลุ่มตนเองว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตย มันไม่ง่ายไปหน่อยหรือ ที่อยู่ๆก็สามารถสถาปนาตนเองได้ โดยที่ไม่มีบริบททางภูมิหลังให้คนมาตัดสิน ว่าใครคือนักประชาธิปไตย หรือใครคือเผด็จการที่แท้จริง ใช่ ฉันเห็นด้วยกับเธอแปงเมือง นี่คือส่วนหนึ่งของวาทะโวหารและเกมของภาษา ซึ่งถึงเวลาแล้ว ที่สิ่งสากลทั้งหมด จะต้องถูกคนตัวเล็กๆอย่างเรา รื้อถอนออกมาให้หมดเสียที เรามีสิทธิ์อันชอบธรรม ต่อการพิสูจน์ การตั้งคำถามกับระบบ เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจ และจะไม่ตกเป็นเหยื่อของความอยุติธรรมอีก การรื้อสร้าง deconstruction จะช่วยให้เราเห็นจุดอ่อน ของการอ้างความเป็นตัวแทน บางทีเราต้องละทิ้งภาพเหล่านั้น ซึ่งเดริดา นักปรัชญาชาวฝรั่งเศส เขาได้เสนอแนวคิดนี้ และยังกล่าวอีกว่าการรื้อสร้าง จะช่วยหาความหมายอื่นๆ ที่ตัวบทเดิมกดทับเอาไว้ มีรายละเอียดอะไรที่ถูกบังเอาไว้อยู่ อาจทำให้เห็นข้อผิดพลาดในตัวบทเดิม และนำมาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์ใหม่ การไม่ยึดติดกับระเบียบปฏิบัติเดิมๆ ที่เราเคยเรียนรู้กันมา ความท้าทายที่จะออกนอกกรอบของแนวคิดเก่าๆ จะช่วยสร้างประโยชน์ในการเรียนรู้ใหม่ และเกิดความรู้ ที่ตอบสนองความต้องการของยุคสมัยได้เป็นอย่างดี ลีโอตาร์ด กล่าวว่าลักษณะความรู้ที่พึงประสงค์ คือความรู้ที่มีลักษณะเฉพาะท้องถิ่น มีความหลากหลาย ใช้การวิเคราะห์ในระดับจุลภาค เป็นเรื่องเล่าในขอบเขตที่แคบๆ สิ่งเล็กๆเนี้ย จะสามารถตรวจสอบความรู้ทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ในสังคมทุนนิยมขั้นสูง และเปลี่ยนโลกทัศน์ต่อความรู้เสียใหม่ สิ่งที่เขาคิดคือขบถที่สร้างสรรค์ เป็นการต่อต้านเพื่อหาปลายอุโมงค์ที่มีแสงสว่างรออยู่ มนุษย์ จะต้องถูกปลดปล่อย เพื่อความหลากหลาย เพื่อเสรีภาพ เพื่อความถูกต้อง เมื่อได้ยินคำว่าเสรีภาพ ทำให้ฉันนึกถึงเจตจำนงเสรี Free will นั่นคือความสามารถในการเลือกทำสิ่งใดๆโดยที่ไม่มีปัจจัยมาขวางกั้น เสรีภาพ บางครั้งก็ถูกกำจัดสิทธิของมันเมื่ออยู่ภายใต้ระบบรัฐและสังคม ประชาชนก็ควรมีเสรีภาพทางด้านการเมืองด้วย แต่เสรีภาพนั้น ก็ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของตนเอง อย่างที่เราเห็นความวุ่นวายจากกลุ่มผู้ประท้วง ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ต้องการปลดล็อก ให้พวกเขากลับมาทำงานเป็นปกติ และไม่กลัวที่จะติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แต่เสรีภาพสุดโต่งแบบนั้น กลับเพิ่มภาระหน้าที่ให้กับหมอพยาบาล ซึ่งคำว่าเสรีภาพ ก็ต้องดูบริบทดูสถานการณ์ด้วย มิเช่นนั้น ก็ไม่ต่างอะไรจากความเห็นแก่ตัว เหมือนอย่างที่คานต์ เรียกมันว่า good will หรือเจตจำนงดี ที่เป็นอิสระจากทุกเงื่อนไข เจตจำนงทางศีลธรรมต้องไม่ถูกทำให้หลงผิด แต่เจตจำนงทางศีลธรรมของเราทุกคน ต้องมุ่งสู่การเคารพและทำตามกฎกติกา เพื่อรักษาระเบียบเกียรติยศจากจิตวิญญาณภายในของเราเอง ลีโอตาร์ดได้เสนอแนวคิดเรื่อง The Sublime ที่อิมมานูเอล คานต์นักปรัชญาช่วงศตวรรษที่ สิบแปด มาใช้ ในงาน Critique of Judgment หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ เพื่อศึกษาเรื่องความรู้สึก ความพึงพอใจ และอธิบายความรู้สึกที่ผสมผสานระหว่าง ความงามกับความวิตกกังวล ซึ่งมีความสำคัญต่อการศึกษา ทางด้านสุนทรียศาสตร์อย่างมาก โดยลีโอตาร์ด แสดงทัศนะผ่านงานของเขา ว่าเมื่อเราเผชิญหน้ากับภูเขาที่สูงใหญ่สีดำทะมึน จนทำให้เราเกิดความกลัว The Sublime จึงเป็นประสบการณ์ที่เราไม่สามารถรับรู้ได้ทั้งหมด ทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างเหตุผลกับจินตนาการ เป็นสถานการณ์ที่เราไม่ได้ตกอยู่ในอันตรายจริงๆ ไม่ใช่ความกลัว แต่ก็ทำให้เราวิตกกังวล เป็นสิ่งเกินเลยจากความรับรู้ของเรา เลโอตาร์ด ต้องการสื่อให้เห็นว่าการรับรู้ของเรา นำมาจัดระบบโลกแห่งความเป็นจริงได้ไม่เสมอไป เพราะอาจมีบางอย่าง ที่เราไม่เข้าใจ ผ่านความคิดของเรา จึงชี้ให้เห็นถึงวิกฤตการณ์ที่จินตนาการและเหตุผล ไม่ได้ไปด้วยกันเสมอ แต่อย่างไรก็ตาม ผลจากการศึกษาความคิดของนักคิดนักปรัชญาเช่นลีโอตาร์ด ทำให้เราได้เกิดแรงขับดันจากเขา และสามารถนำมาใช้สร้างแนวคิดใหม่ ที่จะต้องเข้ามาแทนที่ความรู้แบบเดิม และนำมาขจัดความขัดแย้งที่เกิดขึ้น เป็นเหมือนยาแก้พิษที่มีค่า เพราะสิ่งเล็กๆอย่างพวกเรา คือสิ่งที่สวยงาม ที่เมื่อประกอบกันขึ้นมาแล้ว จะกลายเป็นสิ่งที่โดดเด่น และสามารถต่อกรกับอำนาจเลวร้ายที่ยิ่งใหญ่ได้เสมอ ดังเช่นเหตุการณ์ของกลุ่มคนเล็กๆ ที่ได้ทำสำเร็จลุล่วงมาแล้วจากในอดีต